ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาพูดนะครับถึงนะครับ อาจจะเป็นคำถามที่ เจอบ่อยๆนะครับ ว่าแหนแดงนะครับ สามารถเลี้ยงกับ ในบ่อปลาได้ไหมนะครับ จากประสบการณ์นะครับที่ผมเลี้ยงมานะครับ ก็อันนี้เป็นบ่อปลาดุกนะครับ ที่ แล้วก็มีกบด้วยนะครับ ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเห็นไหมนะครับ มีกบนะครับ อันนี้คือเลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับ สามารถที่จะเลี้ยงนะครับ เลี้ยงได้นะครับ คือปลาดุกมัน เป็นปลาที่กินเนื้ออยู่แล้วนะครับ สำหรับ แหนแดงนะครับ ก็อยู่ได้นะครับ ก็เนี่ยครับตามที่เห็นนะครับ แต่ว่า คือผมจะ ปล่อยไม่หนาแน่นจนเกินไปนะครับ อยู่ในบ่อนี้ก็จะประมาณ150ตัวนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ช่วงที่ปลายังเล็กนะครับแหนแดงก็จะยัง อยู่ได้นะครับ ไม่ค่อยตายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอ ปลาดุกนะครับ เริ่มโตนะครับแหนแดงก็จะเริ่มตายนะครับจากประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมานะครับ ทั้งนี้นะครับก็ ครั้งที่แล้วนะครับ ที่ผมเอามาปล่อยในบ่อนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่น พอสมควรนะครับ ก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ปลาดุก นะครับ ตายนะเอ้ยไม่ใช่ปลาดุกตายทำให้แหนตายนะครับ สำหรับนะครับท่านใดนะครับที่อยากจะเลี้ยงนะครับ เป็นปลาดุกอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเลี้ยงได้นะครับ เลี้ยงได้อยู่นะครับ แต่ว่าอย่าปล่อยเยอะนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ เลี้ยงปลานะครับที่ช่วยได้ก็คือมันจะไม่มีลูกน้ำยุงลายนะครับ ลูกน้ำยุงนะครับ ก็คือปลาก็จะกินนะครับ กินลูกน้ำพวกลูกน้ำนะครับ บางคนนะครับอาจจะเลี้ยงแหนนะครับ แล้วเจอปัญหานะครับ เรื่อง มีลูกน้ำนะครับ การปล่อยปลาลงไปนะครับ ก็สามารถที่จะช่วยได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การเลี้ยงแหนแดงนะครับ ใน บ่อปลาดุกนะครับ แต่ถ้าเป็นปลานิลผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าปลานิลจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับ แต่เรื่องของ การกินแหนเนี่ยปลานิลมันเป็นปลากินพืชนะครับ ก็กินนะครับ กินดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ รากสักหน่อยนึง นะครับ รากก็ยัง ปกติอยู่นะครับ ก็ตรงนี้ผมก็ตักไปให้พวกไก่นะครับแหนนะครับ ตักไปให้ไก่กินนะครับ ผสมกับหนอนแมลงวันลายด้วยนะครับ แล้วก็พวกปลายข้าวหรือว่าอาหารสำเร็จรูปนิดๆหน่อยๆนะครับ ผสมนะครับให้ไก่กินนะครับ นี่ครับ ปลาดุกเริ่มมานึกว่าจะให้อาหารนะครับนี่ครับ ครับเริ่ม กำลังจะโตนะครับ ถามว่า แหนแน่นๆอย่างนี้ปลาจะตายไหมนะครับ <laughs> ก็ไม่ตายนะครับ ก็ยังอยู่ได้อยู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับ ให้ดูนะครับ ก็ลองทำให้ดูนะครับลองเลี้ยงให้ดูว่า เลี้ยงปลากับแหนเนี่ยในบ่อแหนเลี้ยงได้ไหมก็เลี้ยงได้อยู่นะครับแต่ว่าอย่าเลี้ยงแน่นจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเราเลี้ยงแน่นนะครับ ปลาว่ายน้ำนะครับว่ายไปว่ายมามันก็จะกระทบกระเทือนกับ รากของแหนนะครับก็จะทำให้แหนตายได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยให้บางๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้ดูกบ อยู่ทางนั้นกบก็เลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับไม่ได้เลี้ยงไว้กินนะครับ โอเคครับผมท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับ หรืออยากจะสอบถามเกี่ยวกับการเลี้ยงแหนแดงนะครับก็สามารถที่จะ สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่ต้องการที่จะสั่งซื้อนะครับเพื่อลองไปเลี้ยงดูนะครับก็สามารถติดต่อได้เช่นกันนะครับในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้นะครับ โอเคครับผม ก็ขอให้ทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพนะครับช่วงนี้นะครับโควิดนะครับ รู้สึกว่าจะไปทั่วประเทศแล้วนะครับ ก็ ไปไหนมาไหนเดินทางถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อย่าเดินทางนะครับ หรือว่าถ้าเดินทางก็ อย่าลืมนะครับสวมแมสนะครับ แล้วก็เจลล้างมือแล้วครับ โอเคครับผมขอให้ทุกท่านนะครับ ปลอดภัยนะครับห่างไกลจากโควิดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ